สวัสดีครับวันนี้อาจจะดูร้อนๆไปนิดนึง นะครับก็พอดีผมทำหินที่เป็นลักษณะเป็นสีดำเสร็จเรียบร้อยแล้วสีที่มันเป็นสีเหลือบนะในดำก็จะมีมิติออกมามันไม่ได้ดำแบบแห้งๆนะ แล้วก็ตัวนี้จะมี option มีฟังก์ชันมีน้ำตกน้ำพุพุ่งขึ้นไปแล้วมีน้ำตกไหลลงมาสำหรับเพื่อนๆที่ชอบงานสไตล์แบบนี้ก็สามารถพูดคุยกับเราได้หรืออยากให้เราดีไซน์ใหม่ก็เราก็ทำได้เฉพาะที่ลูกค้าต้องการนะฮะเคยสงสัยไหมฮะว่าเวลาเรานำหินที่เป็นน้ำตกหรือ หินที่เป็นน้ำพุไว้ในบ้านนะเกิดอะไรขึ้นมาตามหลักฮวงจุ้ยดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีข้อสงสัยนะวันอังคารบ่าย 3 โมงก็มาเจอกันได้ที่ ช่อง A1 Home Art นะฮะเราจะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องการดูฮวงจุ้ย มาให้คำแนะนำมาแบบมาแชร์ประสบการณ์ความรู้นะให้เพื่อนๆที่มีคำถามเตรียมคำถามไว้เลยฮะ แล้วก็จดไว้อยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถถามในรายการได้ ส่วนถ้าเพื่อนๆที่มีทักมาถามชอบหินก้อนนี้อยากได้หินก้อนนี้อยากทำแบบนี้หรืออยากให้เราดีไซน์ให้ใหม่ก็สามารถพูดคุยกับเราได้นะฮะก้อนนี้ก็มีคนสั่งเข้ามาเขาอยากได้เป็นสีดำ นะแล้วสีดำมันมีข้อดียังไงเวลาไว้ในบ้านแล้วมันช่วยเสริมอะไรเสริมโชคลาภอะไรยังไง วันอังคารที่ 5 บ่าย 3 โมงมีคำตอบครับก็เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับก็ อันนี้เดี๋ยวผมมีให้ดูใกล้ๆซูมดูใกล้ๆนะว่า เนื้องานเป็นยังไงนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมได้นะครับใครชอบสีนี้ก็ เราก็ทำได้หรือใครชอบสีอื่นเราก็ทำได้สวัสดีครับ